ลือสนั่น Liverpool เตรียมขายหนึ่งในสามแนวรุกของทีมระดมทุนซื้อ เอ็มบัปเป้ คาบักประเดิมส่องไลน์อัพ Liverpool รับแมนซิตี้ในค่ำคืนวันนี้ ปีนี้หงส์ยังไร้สกอร์ที่บ้านเกร็ดน่าสนใจเกมบิ๊กแมตช์ Liverpool ปะทะแมนซิตี้ หัวใจสำคัญคล็อปชี้เกมรับต้องเหนียวแน่นและกล้าหาญแมตช์ดวลแมนซิตี้ในค่ำคืนวันนี้ เป๊ปไม่สนเล่นสงครามประสาทกับเดอะคล็อป
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอาอีกแล้วนะผมเมื่อทางหงส์แดง Liverpool นะฮะตกเป็นข่าวเตรียมขายหนึ่งในสามแนวรุกรายนี้ออกจากทีมไปเพื่อระดมทุนซื้อตัวเต่านินจาคิริยันเอ็มบัปเป้ดาวยิงของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงมาร่วมทีม โดยกันที่ทางมาก้าสื่อดังของสเปนตีข่าวมาว่าหงส์แดง Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลอังกฤษเตรียมขาย Mohamed Salah ไปทีมชาติอียิปต์ออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อระดมทุนซื้อตัวเต่านินจาคิริยันเอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงสโมสรในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสมาร่วมทีมนั่นเอง โดยกันนี้สำหรับซาร่าคนนี้ถือเป็นนักเตะคนสำคัญของหงส์แดง Liverpool หลังซัดไปแล้วถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ประตู จากการลงเล่นทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นัด รวมทุกรายการ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เจ้าตัวนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์มาว่าไม่ได้ปิดโอกาสที่จะย้ายไปค้าแข่งกับทาง Real Madrid หรอกนะ หรือบาร์เซโลนาในอนาคต ทั้งนี้รายงานล่าสุดจากทางสื่อแดงกระทิงดุระบุเลยว่า Liverpool นั้นพร้อมจะพิจารณาปล่อยซาร่าคนนี้ออกจากทีมไปหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อนำเงินที่ได้มานั้นไประดมทุนในการไล่ล่าตัวคิริยันเอ็มบัปเป้สุดยอดดาวยิงพลังหนุ่มของทางเปแอสเชวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ที่ยังไม่ตัดสินใจต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดแทนที่ของเดิมจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านั่นเอง นอกจากนี้รายงานยังระบุอีกว่าเจเกนคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool เป็นแฟนตัวยงของเอ็มบัปเป้คนนี้และจะมีการติดต่อพูดคุยกับนักเตะอยู่เป็นประจำกันอีกด้วย คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงนักเตะ Liverpool ในเกมรับมือกับทางแมนซิตี้หลังสามกำลังสำคัญมีลุ้นคืนสนามขณะที่ทางโอซานคาบักก็พร้อมประเดิมช่วยทีม โดยงานที่ทางเจเกนคล็อปนะฮะผู้จัดการทีม Liverpool มีโปรแกรมหนักจะต้องนำทัพหงส์แดง Liverpool นั้นเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของ Manchester United ทีมจ่าฝูงในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์ในคืนวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ก็จะเตะเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยก็คือค่ำคืนวันนี้นะครับ โดยเกมนี้นะผมหงแดงนี่ได้รับข่าวดีหลังจากที่ครอปนี้ย้ายมาว่าอลิสันเบเกอร์ ฟาบินโยและก็ซาดิโอมาเน่ สามกำลังหลักของทีมพร้อมจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหลังทั้งหมดพลาดในการลงช่วยทีมในเกมแพ้ไบรตันไป ศูนย์ต่อหนึ่ง คาบ้านเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากนั้นโอซันคาบักนะฮะกองหลังที่ยืมมาจากทางชาเก้ศูนย์สี่ก็พร้อมจะลงเล่นแล้วด้วยเช่นกัน ส่วนที่เจ็บอดลงสนามก็เป็นพวกหน้าเดิมทั้งโชเอลมาติฟ ฟาชิลฟันได โจโกเมส นาบิเกตา และก็ดิโกโชตา ส่วนคล็อปเนี่ยคงจะใช้ระบบนะฮะ สี่ สาม สาม เข้าสู้แมนซิตี้แน่นอนในเกมนี้ โดยผู้รักษาประตูจะได้อลิสันเบเกอร์กลับมาเฝ้าเสา ส่วนทางเทรนเซอร์อาร์โนยืนตำแหน่งแบ็คขวา และก็แอนดี้โรเบอร์สันประจำทางฝั่งซ้าย ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กจะเป็นนัดแรกนั่นก็คือคาบักนะฮะได้ประเดิมสนาม โดยจับคู่กับทางฟาบินโยส่งผลให้นาธาเนียลฟิลิปต้องกลับไปเป็นตัวสำรองตามเดิมอีกครั้ง ส่วนด้านสามกองกลางนั้นจะให้จอร์แดนแฮนเดอร์สันกลับมาทำหน้าที่ตามเดิม หลังหลายเกมที่ผ่านมาต้องถอยไปรับบทเซนเตอร์แบ็กจำเป็น ส่วนอีกสองคนที่ใช้ติเอโกอันคันตารากับทางจอร์จินโยไวดุม ขณะที่สามประสานแนวรุกจัดลุยเต็มสูบนะฮะ หลังได้มาเน่กลับมาแล้ว โดยจะร่วมวงล่าตาข่ายกับทาง Mohamed Salah และก็โรเบโตฟิมิโนนั่นเอง โดยศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในคืนวันอาทิตย์นี้แน่นอนว่าทุกสายตาจับจ้องไปที่เกมบิ๊กแมตช์ณสังเวียนแข้งแอนฟิลด์ที่ Liverpool นั้นทีมแชมป์เก่าเปิดบ้านดวลกับทางแมนซิตี้ทีมจ่าฝูง ซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มชั่วโมงนี้ของทั้งสองทีมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยหงส์แดงชนะแค่สองเกมจากทั้งหมดแปดเกมหลังสุด ส่วนเรือใบสีฟ้าร้อนแรงเป็นอย่างมากมาย ชนะมาเก้านัดติดเลย แต่ฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ และนี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจเกี่ยวกับแมตช์แบบนี้ เริ่มจากข้อที่หนึ่งนะผมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ทีมของกุนซือเจเก้นคล็อปแพ้ไปแล้วสี่จากทั้งหมดการลงแข่งขันทั้งหมดยี่สิบสองนัด ขณะที่ทางสองฤดูกาลก่อนหน้านี้พวกเขาแพ้รวมกันแค่สี่นัดเท่านั้น ข้อที่สอง Liverpool ไม่แพ้แมนซิตี้ในเกมลีกสูงสุดที่บ้านของตนเองมาแล้วสิบเจ็ดนัดติดต่อกัน คือชนะสิบสองและก็เสมอไปห้า โดยหนล่าสุดที่พวกเขาแพ้เรือใบสีฟ้าคารังแอนฟิลด์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันสาม ซึ่งเกมนั้นปราชัยด้วยสกอร์ไปหนึ่งต่อสอง ข้อที่สาม การเจอกันของคู่นี้ทีมเยือนยากที่จะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะ โดย ยี่สิบสี่ นัดหลังสุดที่เจอกันในลีกนั้น ทีมเยือนเป็นฝ่ายได้เฮแค่หนเดียวเท่านั้น ซึ่งนั่นก็คือเกมที่ทาง Liverpool บุกไปถล่มนะฮะแมนซิตี้ไปสี่ต่อหนึ่ง เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบห้า นั่นเอง เจ้าหมากข้อที่สี่ หาก Liverpool แพ้เกมวันอาทิตย์นี้ก็จะทำให้พวกเขาแพ้เกมลีกที่แอนฟิลด์สามนัดติดต่อกัน โดยครั้งล่าสุดที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องย้อนกลับไปไกลถึงปี หนึ่งเก้าหกสาม กันเลยทีเดียว ข้อที่ห้า หงส์แดงยังเสี่ยงที่จะทำประตูเกมลีกที่แอนฟิลด์ไม่ได้เป็นนัดที่สี่ติดต่อกัน ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงก็ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยก็ว่าได้ ข้อที่หก Liverpool เป็นเพียงทีมเดียวในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ยังทำประตูเกมลีกในบ้านตนเองไม่ได้เลยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว ข้อที่ เจ็ด ขณะที่แมนซิตี้เก็บคลีนชีตมา หก นัดติดในศึกฟุตบอลอังกฤษนะฮะ แถมเสียแค่ประตูเดียวใน เก้า เกมหลังสุดที่ชนะรวด จะมาข้อที่ แปด อันเดอร์สันนายทวันเลือดแซมบ้าของเรือใบสีฟ้าไม่เสียประตูเกมลีกมาแล้ว เจ็ดร้อยหกสิบแปด นาที แถมฤดูกาลนี้มีสถิติเก็บคลีนชีตนะฮะ สูงกว่าจำนวนถึงที่เสียไป สิบสอง ลูกกันเลยทีเดียว ข้อที่ เก้า แมนซิตี้เสียแค่ประตูเดียวเท่านั้นในลีกจากทั้งหมด สิบเอ็ด เกมที่ทางบริเวนดีอาร์สกับทางจอห์นสโตนสตาร์ทเป็นตัวจริงตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคู่กัน และสุดท้ายข้อที่ สิบ ลาฮิมเซอร์ริงปีกตัวเก่งของแมนซิตี้ยังทำประตูไม่ได้เลย ตลอดทั้ง หก เกมรวมทุกรายการที่บุกไปเยือน Liverpool โดยประตูล่าสุดของเจ้าตัวนั้นที่แอนฟิลด์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน ปี สองพันสิบห้า ซึ่งตอนนั้นเขายังเป็นผู้เล่นของหงส์แดง Liverpool อยู่นั่นเอง โดยกันที่ทางเจเกนคล็อปได้กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมในเกมที่ทาง Liverpool จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้ทีมจ่าฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์นี้มาว่าพวกเขาจะต้องเน้นเกมรับให้เหนียวแน่นและก็เล่นด้วยความกล้าหาญตามการรายงานจากทาง Liverpool เอ็กโคนั่นเอง โดยทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาเก็บชัยชนะ สิบสาม เกมรวดในทุกรายการ และก็นำเป็นจ่าฝูงของตารางอยู่ในขณะนี้ด้วยการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัด มีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด แต้ม ห่างทางหงส์แดงที่ลงเล่นมากกว่า หนึ่ง นัดอยู่ถึง เจ็ด คะแนน โดยกุนซือชาวเยอรมันได้กล่าวถึงเรื่องนี้มาว่า เห็นชัดเจนเลยว่าซิตี้ในเวลานี้อยู่ในช่วงเวลาที่แตกต่างจากที่เราเป็นอยู่เล็กน้อย เรานั้นต้องไม่ลืมเรื่องนี้ ซึ่งสิ่งที่ชัดเจนก็คือถ้าเกมรับของคุณไม่ท็อปฟอร์มในการเจอกับพวกเขา คุณก็จะไม่ได้อะไรเลยกลับมาจากเกมเกมนี้ แต่นี่ก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่คุณนะฮะจะต้องแสดงออกถึงความกล้าหาญ และนั่นคือสิ่งที่เรานั้นกำลังพยายามทำกันอยู่ นี่คือช่วงเวลาที่ไม่ใช่แค่ต้องควบคุมเกมให้จงได้ แต่คุณนั้นต้องคุมสถานการณ์ไว้ด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่เรานั้นพยายามเช่นเดียวกัน โดยกันที่ทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานายใหญ่ของทางแมนซิตี้ไม่สนใจจะเล่นสงครามประสาทกับเจเกนคล็อปกุนซือของทาง Liverpool โดยกันที่ทางเรือใบสีฟ้านั้นมีคิวบุกไปเยือนแอนฟิลด์ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในคืนวันอาทิตย์นี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้นมีการตอบโต้กันหลังคล็อปนั้นเสนอให้มีการพักการแข่งขัน สอง สัปดาห์ ซึ่งทางเป๊ปก็ชี้มาว่าการทำอย่างนั้นเพื่อที่จะทำให้ทีมของตนเองได้ประโยชน์มากกว่าไหม แต่ถึงกระนั้นเทรนเนอร์ชาวสเปนก็ไม่ต้องการจะเล่นสงครามประสาทใส่กันอย่างแน่นอน ผมไม่ได้ตัดสินผู้จัดการทีมคนอื่นจากสิ่งที่เขาพูดนะ สิ่งที่พวกเขาคอมเมนต์ สิ่งที่เจเกนคล็อปพูด ผมไม่รู้จุดประสงค์ของเขา ผมจะถามเขาในวันอาทิตย์นี้ บางครั้งเราทำแบบนั้น มันเป็นเรื่องที่ยากมากมายสำหรับผู้จัดการทีม หลังจบเกมกับเวลา ห้า นาทีถัดไป คุณนั้นตื่นเต้นกับทั้งสิ่งที่ดีและก็ไม่ดี คุณต้องพูดถึงความเห็นของตนเองผ่านไมโครโฟน เกี่ยวกับการตัดสินใจ มันไม่ง่ายมากมายขนาดนั้นหรอกนะ แต่ตรงจุดนี้ แต่ตรงก่อนหน้านี้ เมื่อมีความผ่อนคลายในการลงแถลงข่าว ผมไม่เคยทำแบบนั้น หรือบางครั้งผมทำมันครั้งหรือสองครั้งด้วยเหตุผลที่พิเศษ แต่ไม่ใช่การตั้งใจที่เป็นเกมจิตวิทยาหรอกนะ สิ่งที่ผมกังวลก็คือสิ่งที่เราต้องทำในการเอาชนะคู่แข่ง ซึ่งบางครั้งผมทำได้ ผมก็ต้องยอมรับ แต่มันคือความผิดพลาดนั่นเอง และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมติดตามรับฟังกันทุกๆคนครับ